ครับ วันนี้ก็จะมาชี้แจงนะครับ เรื่องบางคนเนี่ยถามว่าโมอะไรไปบ้างนะครับ นี่คือรถเดิมๆของ WL Toy นะครับ 1:28 นะครับ เป็นรุ่น K969 นะครับ อันนี้คือเดิมๆนะฮะ ส่วนรีโมทนะฮะ รีโมทที่คุณจะได้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นหน้ากล่องมัน หน้ากล่องมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือ K969 นะครับ ชมอีกด้านหนึ่งของกล่องนะฮะ ด้านหนึ่งของกล่องจะเป็นรูปนี้ตลอดนะครับ ของสไตล์ drift นะครับ สไตล์ drift ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็จะถือว่าประหยัดนะครับ เราก็จะมาดูภายในนะครับ ภายในของมันเนี่ย ภายในของมันเดิมๆเลยนะฮะ ภายในของมันเดิมๆเลยเนี่ยค่อนข้างจะฝืดนะครับ เราก็ต้อง รื้อมาทำนะครับ มาขัดมาแต่ง มาเจียมาต่างๆ ซึ่ง ท่านที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับ โดยรวมก็คือตามราคาแหละครับ เบื้องต้นเนี่ยผมก็ว่ามันไม่แพงนะครับ เริ่มต้น พร้อมเล่นพันกว่าบาทพันต้นๆนะครับ นี่คือเดิมๆนะครับ ก็จะเป็น drift ขับ4นะครับ สไตล์ drift RC drift ในสเกล 1:28 ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ โดยมีเพลากลางนะครับ เป็นตัวส่งนำส่ง มอเตอร์นะ อยู่ด้านหลังของตัวรถนะครับ วงเลี้ยวของเขาเดิมๆนะวงเลี้ยวของเขาเดิมๆก็จะได้เท่านี้สุด นะฮะ สไตล์ขับ4นะครับ ถามว่าแล้ว โมอะไรได้บ้าง ก็คือถ้าเป็นคนรักในสไตล์รถ RC Drift นะครับ ของรถเล็กเนี่ย ก็จะทราบดีว่า มันจะมีของรุ่นขับ2นะครับ เป็นรุ่นขับ2ที่ drift ได้สวยงาม ล้อขวางเวลา drift เนี่ยสาดได้สวย นะครับ ล้อขวางตลอดเวลา drift ก็จะแตกต่างจากขับ4ไปเยอะมากนะครับ อันนี้คือเดิมๆนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ เอาตัวทำแล้วให้ดูนะครับ ซึ่งลูกค้าก็สั่งทำไว้นะครับ อันนี้คือเดิมๆนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ปรับแต่งแล้วนะครับ ปรับแต่งแล้วอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสำหรับเบสิกเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำว่า สิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็คือสไตล์ของรถ drift ขับ2นะครับ rwd เนี่ย เอกลักษณ์ของมันเนี่ยก็คือเสน่ห์ในการ สาดโค้งแล้วล้อขวางนะครับ เห็นไหมฮะ ล้อมันจะพับได้เยอะเมื่อเราทำการปรับแต่งแล้วนะครับ งานนี้จะเป็นงานกึ่ง DIY นะครับ กึ่ง DIY โช้คหน้าผมทำเป็นโช้คนอน ตัวเดียวนะครับ โช้คหลัง เป็นคู่เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ทำคันนี้ไปก็คือตัดเพลากลางออกนะครับตัดเพลากลางออก ตัดเพลากลางออกสร้างวงเลี้ยวใหม่นะครับ สร้างวงเลี้ยวใหม่ แล้วก็ตัวนี้ที่เปลี่ยนก็คือ Speed Control นะครับจากของเดิม ของเดิมจะเป็นกล่องบอร์ดรวมนะฮะ จะเป็น speed ในตัวแล้วก็เป็น receive ด้วยนะครับซึ่งเดิมๆของเจ้า WL เนี่ยไกค่อนข้างจะหยาบนะครับ ผมเลยเอาตัวนี้มาใส่ก็คือเป็นของ Radio Link นะครับซึ่งข้อดีมันก็คือมี gyro ในตัวซึ่ง คุณก็ไม่ต้องไปซื้อ gyro เพิ่มนะครับก็เล่นได้ระดับหนึ่ง ฝึกมือไปในตัวนะครับ ว่ามันก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ speed นี่ก็จะเป็น ESC นะครับประมาณ 20 แอมป์ ก็เหลือเฟือสำหรับมอเตอร์เดิมนะครับผมว่าการของการเล่นมอเตอร์เดิมเนี่ยมันก็เหลือๆแล้วนะสำหรับ drift นะครับ servo ก็เป็น servo เดิมนะครับ นี่นะครับก็ส่วน รีโมทนะครับ รีโมทก็เป็น Radio Link ตัวนี้ ปรับตั้ง gyro ได้ที่หมุนนี้ปุ่มนี้เลยนะฮะ ปรับตั้ง gyro ได้เลย หน้าจอเป็นดิจิตอล เมนูเยอะแยะมากมายนะครับ เมนูเยอะครับเล่นได้ เป็นดิจิตอลนะครับ ก็เอาไว้ คลิปหน้าก็จะวิ่งให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ